มาเด้อค่ะ กินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงกับผัดบักหอยนะคะ ยำบักหอยนะคะมื้อนี้บ่ได้ก้อยบ่ได้ลาบนะคะยำใส่บักม่วง ใส่บักม่วงค่ะ ใส่บักม่วง อันนี้ผัดฉ่าหอยนานะคะ มาค่ะ อันนี้ผัก ผัก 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 จิ้มบักหอยก่อนเนาะ นี่ บักหอยนา บักหอยโข่งนา ก่อนที่จิ้มกินต้องเลียหน่วยมันก่อน เพิ่น แซ่บ แซ่บบักคักเลย ผู้ใดบ่ได้กินเสียใจด้วย ยำหอยนะคะ ยำ นี่ผัก มะระขี้นกบ้านเรา เก็บมาจากสวนค่ะ คำละยอด แซ่บ มะเขือยาว กินเลย บ่ต้องย้าน ปลูกไว้หลังบ้าน อย่างละต้นสองต้น สะระแหน่ก็ปลูกใส่กระถาง กระเจี๊ยบก็มีอยู่ต้นเดียว แซ่บอีหลี มะเขือม่วงมีสองต้น เนี่ย อยู่ข้างบ่อบักหอย ซดยำเข้าไป เนี่ย เฮาเลี้ยงหอยเฮาก็ต้องกินหอยค่ะ จ้าพี่
ฮัลโหลค่ะ
จ้า
กำลังยุ่งอยู่หรือเปล่า
จ้า เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
พี่จะคุยยาว เดี๋ยวเอาเป็นว่าน้องอ้วนว่าเดี๋ยว
จ้า
ส่งสัญญาณ เดี๋ยวพี่ค่อยโทรกลับ
จ้า จ้า จ้า
ได้ ได้
พอดีพรรคพวกค่ะ พรรคพวกจะคุยเรื่องต้นกระท่อม พี่นุชมาค่ะ พี่นุช กินข้าวกับลาบ ไอ้ยำหอยใส่มะม่วง อร่อยจริงๆ เนี่ย เรากินสดๆ เลย นี่ค่ะ กินทีละสองยอดนะคะ ยอดเดียวไม่พอ ค่ะ อร่อย อย่าเพิ่ง แซ่บแฮงค่ะ เอาข้าวใส่ มาพี่น้องมา นี่ม้วนผักใส่คำใหญ่ๆ บักแตงนำ หัวหอยใหญ่ๆค่ะ หัวหนึ่ง
อากาศเป็นกลาง
แซ่บค่ะแซ่บ
อย่าง
เอาละ แค่กินอ่างให้คนอยากกินน้ำ แซ่บอีหลี นี่หอม หอมหอมแดง เดี๋ยว กินหอยให้เบิ่งอีกจะคำ ผัดชา ผัดชาหอย เปิด ถ้าหากว่า ผู้ใดอยากได้พันธุ์หอยก็โทรมาได้นะคะ ที่ 0887141439 มีพันธุ์หอยโข่งหอยปัง หอยเชอรี่สีทองนะคะ แม่ค้าใจดีซื้อเยอะๆ จะได้แถมนะคะ บ๊ายบาย